พอเริ่มพิจารณาคดีเนี่ยนะครับปรากฏว่าทีมทนายไทยเนี่ยซึ่งนำโดยพี่การุณสายงามนำเอกสารหลักฐานที่ยืนยันว่าบ้านหนองจานเป็นแผ่นดินไทยเนี่ยมีทั้งภาพถ่ายแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่ UN มีหลักฐานยืนยันก่อนปี 2543 ที่เขมรมันจะเข้ามายึดเนี่ย เป็นแผ่นดินไทยมีคนไทยอยู่ปรากฏว่าก่อนที่จะพิจารณาคดีเนี่ยได้เอาไปให้สถานทูตไทยรับรองสถานทูตไทยไม่รับรองให้แม้แต่แผ่นเดียวครับ
โอ้โห บัดซบจริงๆครับเนี่ย
นี่แหละจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้แพ้คดียังไม่จบปรากฏว่าพอเริ่มพิจารณาคดีพี่การุณก็ตะโกนบอกผมว่ามันไม่ยอมรับเอกสารไทยผู้พิพากษาก็ตอบว่าเพราะรัฐบาลคุณไม่รับรองดังนั้นเอกสารของคุณจึงไม่สามารถใช้ในนี้ แล้วผมมารู้ความจริงตอนหลังตอนไหนรู้ไหมผมมารู้เมื่อผมติดคุกไปแล้ว2 ปีกว่าที่เรือนจำเปรซอปรากฏว่ามีทหารเขมรยศพลโท2 คนเนี่ยเขาเป็นคนคุมกำลังอยู่ตรงนั้นน่ะที่จังหวัดบันเตียเมนเจยเนี่ยเขาไปเล่าให้ผมฟังเขาพอพูดไทยได้เขาเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยในวันที่ เขาบอกว่าในวันที่ท่านถูกจับผมก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่าแล้วท่านรู้ไหมสาเหตุที่ทำไมท่านถึงถูกจับแล้วทำไมเขมรถึงต้องดำเนินคดีกับท่าน เขาบอกว่าเขาคนของท่านนั่นแหละคนประเทศท่านนั่นแหละถีบท่านมาให้ เขมร ใช้คำนี้เลยนะถีบท่านมาให้เขมรแล้วตอนนั้นใครมีอำนาจรัฐบาลอภิสิทธิ์นะเป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์คนที่มีอำนาจคุมทหารก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีคุณสุเทพเทือกสุบรรณดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยจริงๆแล้วเนี่ยสองคนเนี่ยนะจะต้องเป็นคนช่วยคนไทยที่ถูกจับโดยที่ไม่ได้ทำความผิดนะอันนี้เราไม่ได้ทำความผิดนะแล้วไปเนี่ยกับคุณพนิษฐ์เนี่ยไปเพื่อไปดูหลักเขต46นะแล้วเรายังอยู่ในแผ่นดินไทยนะมันเอาสิทธิ์อะไรมาจับพวกเราเนี่ยเขายืนยันเลยเขาบอกว่าเนี่ยผู้ใหญ่ของประเทศท่านนั่นแหละถีบท่านมาให้เราคือเขาก็ รู้อยู่ว่าจับเราไม่ได้นะจับ7คนไทยไม่ได้แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยวันที่3เราถูกจับ นะครับวันที่29 ธันวากลางคืนไปถึงนี่ไม่ได้หลับได้นอนเลยนะไม่ได้กินอะไรมันไม่ให้กินอะไรน้ำมันก็ไม่ให้ตั้งแต่เราถูกจับเนี่ยตั้งแต่เราถูกจับเนี่ยตั้งแต่ ตอน9 โมงแล้วเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดตามปวิอาญานะของการดำเนินคดีเพราะว่าทุกประเทศมันจะเหมือนกันว่าถ้ากระทำความผิดที่ใดเนี่ยมันจะต้องดำเนินคดีที่นั่นถูกไหมครับเราเนี่ยถูกจับตรงนั้นซึ่งมันขึ้นกับจังหวัดเบนเตียเมนเจย นะก็ต้องถูกดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนะครับที่มีอำนาจนะฮะมีขอบเขตอำนาจและก็ต้องถูกดำเนินคดีถ้าจะขึ้นโรงขึ้นศาลก็ต้องขึ้นอยู่ที่ในเขตเบนเตียเมนเจยซึ่งเขามีทั้งเรือนจำมีทั้งศาลอยู่ที่นั่นแต่ปรากฏมันเอาพวกเราข้ามเขตเนี่ยคุณคิดดูสิมันเอาไปดำเนินคดีถึงพนมเปญเนี่ยเอาไปเลยเอาไปคืนนั้นเลยไม่ได้หยุดเลยนะเดินทางทั้งคืนข้าวเราก็ไม่ได้กินไปได้กินจนถึงพนมเปญไปถึงพนมเปญรู้สึกจะประมาณตีหนึ่งนะวิ่งจากชายแดนไปหัวหลายเป็น10 ชั่วโมงเลยไม่ให้นอนนะคนอื่นเนี่ยสอบแล้วมันให้นอนนะมันสอบปากคำเสร็จมันก็ให้นอนแล้วเพราะว่าทุกคนเนี่ยยอมรับหมดตามที่มันกล่อมผมไม่ยอมรับคนเดียวแล้วผมบอกว่าพวกคุณไม่มีอำนาจมาสอบผมผมไม่ยอมรับอำนาจพวกคุณ
เขากล่อมว่ายังไงครับ
เท่าที่ฟังนะให้รับสารภาพแล้วเดี๋ยวก็จะปล่อยผมไม่ยอมผมคือให้รับสารภาพว่าเข้าเขตประเทศเขา นะครับนะว่าพวกคุณสู้ไม่ได้หรอกให้รับสารภาพว่าเข้าเขตประเทศเขา แต่ผมไม่ยอมแล้วผมบอกเลยว่าคุณไม่มีอำนาจมาสอบผมไอ้คนที่สอบสวนผมเนี่ยมันพูดภาษาไทยเก่ง นะมันเคยมาเรียนที่ประเทศไทย นะรู้สึกว่า จะจบ ในร้อยไทยด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะมันพูดไทยเก่งมากเป็นยศพันตำรวจเอกเป็นตำรวจตม.แต่มาสอบผมผมบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ผมไม่ได้ทำความผิด นะคุณไม่มีอำนาจผมอยู่ในแผ่นดินผมผมอยู่ในแผ่นดินไทยคุณไม่มีสิทธิ์มาดำเนินคดีกับผมผมไม่ได้ทำความผิดทั้งกฎหมายไทย กฎหมายไทยผมก็ไม่ได้ทำความผิดแล้วผมจะมาผิดกฎหมายคุณได้ยังไงในเมื่อผมอยู่ในแผ่นดินผมผมไม่ได้ทำความผิด ของคุณคุณจะมายัดข้อหาอะไรต่างๆมากล่าวหาอะไรต่างๆผมปฏิเสธแล้วก็ไม่ให้ปากคำผมไม่ให้ปากคำอยู่คนเดียว ไม่เซ็นไม่อะไรมันก็เลยทรมานผมอะคือไม่ให้ผมนอนเลยอะทั้งคืนจนถึงเช้า 8:30 นมันก็เอาพวกเราเนี่ยไปที่ศาลเลยของกัมพูชา ผู้พิพากษาผู้หญิงก็ถาม คุณจะรับสารภาพไหมผมก็ตอบว่าผู้พิพากษาคุณเอาสิทธิ์อะไรมายัดข้อหาผม แล้วจะมาให้ผมรับสารภาพเรื่องอะไรก็ผมอยู่แผ่นดินผมอะคุณลากผมมาในประเทศคุณเรื่องอะไรคุณน่ะทำผิดไม่ใช่ผมผมก็ว่าผู้พิพากษาผู้หญิงคนนั้นเลยคุณไม่มีสิทธิ์จะมาดำเนินคดีกับผมผู้พิพากษาก็โกรธตกลงแล้วเนี่ยคุณจะยอมรับการที่เราจะคุมขังคุณที่เรือนจำไหมผมก็บอกคุณไม่มีสิทธิ์จะมาขังผมมันก็ย้ำอยู่ว่าคุณจะยอมเซ็นไหมผมบอกผมไม่เซ็นนะแล้วผมไม่ยอมรับไอ้ผู้พิพากษามันก็บอกว่าจะต้องตอบมาถ้าไม่ตอบไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยมึงจะมาบังคับทำไมอ่ะก็ในเมื่อคุณทำกับผมจนถึงทุกวันนี้แล้วเพราะคุณใช้อำนาจ คุณใช้ตำรวจจับคุณเอาอาวุธมาคุมตัวผมนะคุณจะให้ผมอยู่ที่ไหนอ่ะผมจะไปปฏิเสธคุณได้ยังไงอ่ะนะแล้วมันต้องมาถามผมทำไมถามว่าผมอยากมาที่พนมเปญไหมผมก็ไม่ได้อยากมาเพราะว่าพวกคุณบังคับผมไง นะพวกคุณบังคับให้ผมมา ปรากฏว่าทูตไทยในขณะนั้นไปถ้าจำไม่ผิดชื่อประสาทวินิจฉัยไปเจอหน้าผมที่ศาลก็ด่าผมเลยนะด้วย
ทูตไทยเนี่ยนะด่าพี่โอ้โห
ด่าผมเลยเจาะจงมาด่าแต่ผมเลยเพราะว่าผมเป็นคนเดียวที่ปฏิเสธไม่รับทนายเขมรทุกคนเซ็นรับเพราะว่าสถานทูตจัดทนายเขมรมาให้2 คนผมไม่รับให้มันมาเป็นทนายผม ปรากฏว่าทูตประสาท พอรู้ข่าวก็รีบมาเจรจากับผมมาถึงก็โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยตะโกนมาแต่ไกลเลย คุณเนี่ย นะ สร้างปัญหาไม่จบเนี่ยปีใหม่เนี่ยแทนที่ผมจะกลับไป บ้านที่เมืองไทยผมต้องมาเสียเวลากับคุณนี่แหละผมก็เลยด่าสวนไปเลย เฮ้ยพูดดีๆนะผมก็ด่าแกเลยผมไม่เกรงใจแล้วเฮ้ยคุณพูดกับผมดีๆนะ เฮ้ยผมเนี่ยไม่ได้มาสร้างเรื่องให้คุณนะ ก็ผมถูกเขาจับมาอย่างไม่เป็นธรรมอ่ะเฮ้ยแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าผมอ่ะเนี่ยผมด่าแกเลยแล้วผมบอกผมไม่รับไอ้นี่เป็นทนายเพราะอะไร เพราะว่า ผมสอบถามแล้วปรากฏว่าไอ้ทนาย2 คนเนี่ยมันเป็นทนายที่ไอ้ลียองพัฒหรือพัฒสุภาภาซึ่งเป็นคนสนิทของทักษิณเป็นคนจ้างให้ผมด่าเลยสถานทูตไทยไม่มีปัญญาไม่มีเงินจ้างทนายเองเหรอทำไมจะต้องไปให้ไอ้ลียองพัฒมันเอาทนายของมันมาทำคดีให้ผมผมไม่มั่นใจเสร็จแล้วเนี่ยพวกเราก็มากล่อมผมทุกคนเนี่ยที่โดนจับก็มากล่อมผมบอกคุณวีระยอมเขาเถอะเพราะว่าถ้าคุณไม่เซ็นเนี่ยพวกเราก็จะไม่มีทนายสู้คดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาละก็ผ่านไปพอตอนเย็นคุณกสิทธิ์พิลมบินไปเยี่ยมพวกเราที่เรือนจำเปซอแล้วก็เราต้องเอาคุณลาตรีกับคุณนฤมลคุณนฤมลคุณตุ๊กเนี่ยมาจากเรือนจำผู้หญิงที่อยู่ติดกันเอามารวมกันที่เรือนจำเปซอชายทั้ง7 คนเจอหน้าคุณกสิทธิ์ก็ว่าผมเลย บอกเฮ้ยเองเนี่ยวีระคือเขาก็รู้จักกับผมนะบอกเฮ้ยวีระเองก็ยอมไปก่อนเถอะนะ กลับไปเราจะพูดยังไงก็ได้ผมบอกเฮ้ยพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะมันไม่ใช่ไปยอมไปก็ได้นะพี่อันนี้มันเรื่องอธิปไตยของชาติเรานะพี่เฮ้ยและอย่างนี้เนี่ยผมเนี่ยนะทำไม่ได้นะพี่จะให้ผมเนี่ยรักตัวกลัวตายแล้วผมยอมรับตามที่มันจะกล่าวหาผมยังไงจะยัดข้อหาผมยังไงแล้วผมก็รับไปเสร็จแล้วเนี่ยพี่บอกว่าพอกลับไปถึงเมืองไทยเราจะพูดยังไงก็ได้จะโกหกยังไงก็ได้ไม่มีใครรู้ผมบอกว่าก็ไม่มีใครรู้แต่ผมรู้พี่ก็รู้แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงความลับมันจะมีในโลกผมไม่เชื่อแล้วที่สำคัญเนี่ยผมไม่กินแหนงแคงใจนะไม่เอา นะครับแกเลยพูดออกมาเลยว่าวีระเองรู้เปล่า เราล้ำเข้ามาในเขตเขาใน50 เมตร ผมบอกโอ้มันบ้าใหญ่แล้วพี่ที่บอกว่าผมล้ำเข้ามา50 เมตรเนี่ยใครบอกพี่เขมรมันบอกพี่ใช่ไหมพี่ยังไม่เห็นด้วยตาเลยว่าพวกเราถูกจับจุดไหน ไอ้ที่เราจับถูกจับมันอยู่ในแผ่นดินไทย แล้วมันจะไปล้ำเขา50 เมตรได้ยังไง แกก็บอกนั่นแหละนะเถียงกับมันตอนนี้ไม่มีประโยชน์อันน่าเองก็ยอมมันไปก่อนผมบอกผมไม่ยอมผมคนเดียวไม่ยอมแกก็ไม่สบายใจไม่พอใจผมหาว่าผมเนี่ยสร้างปัญหารู้ไหมสิ่งที่เขาทำกับผมคุณแม่ผมเนี่ยบินไปเยี่ยมผมในวันรุ่งขึ้นสถานทูตไทยไม่ให้แม่ผมเจอผมเลยนะแม่ผมต้องรออยู่ที่เขมรเนี่ยหลายวัน ผมไม่ได้เจอแม่ผมเลยนะผมได้เจอแม่ผมเนี่ยครั้งแรกก็คือวันที่ผมเนี่ยถูกนำตัวไปขึ้นศาลเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2554 ดูสิครับครอบครัวคุณพนิษได้เยี่ยมคุณพนิษทันทีเลยวันรุ่งขึ้นคนเดียวอีกคนนึงก็คือคุณแซมดิน นะ ที่ได้สิทธิ์ครอบครัวได้เยี่ยมแต่วีระ ไม่ได้ดูมันทำกับผมกับครอบครัวผมซึ่งผมก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรม ทำไมลำเอียงอย่างนี้แล้วคุณพนิษนี่ทุกวันนะไม่ต่อช่วงกลางวันนะสถานทูตมารับไปอยู่ที่สถานทูต ไม่ได้นอนไม่ได้เดินอยู่ในเรือนจำนะแล้วคุณพนิษเนี่ยอยู่ในเรือนจำเนี่ยเฉพาะตอนกลางคืนไม่น่าจะไม่ถึง10 วันนะพอโกนหัวเสร็จเขาก็เอาไปอยู่สถานทูตไทยเลยคุณพนิษเนี่ยออกไปอยู่สถานทูตไทยก่อนแล้วพอมาวันที่16 มกราคม 2554 ก็นำพวกเราที่เหลือ6 คนไปที่ ศาลอุทธรณ์ไปถามว่าจะรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพผมไม่รับสารภาพแต่ที่เหลือทุกคนนะทั้งคุณแซมดินคุณตุ๊กคุณลาตรีคุณกิตพลธรคุณเปียกตายแน่ก็ถูกกล่อมว่าให้รับไปเถอะพวกนั้นก็รับแล้วก็เซ็นไปแล้วด้วย นะก็ได้รับการประกันตัวไปอยู่ที่สถานทูตยกเว้นวีระคนเดียวเพราะว่าผมไม่ยอมรับว่าเข้าประเทศเขาไม่ยอมรับข้อกล่าวหามันก็ไม่ปล่อยผมจำภาพที่ผมตะโกนก่อนขึ้นรถได้ไหมผมจะสู้กับมันจนถึงที่สุดจำภาพนั้นได้ไหมแล้วก็เอาผมกลับไปขังอยู่คนเดียวพอต่อมาตอนที่คุณลาตรีเนี่ยอยู่ที่สถานทูตไทยคุณลาตรีก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างแล้วคุณลาตรีก็รู้อยู่แล้วว่าผมเด็ดเดี่ยวยังไงผมไม่ยอม คุณลาตรีก็รู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่เป็นธรรมแล้วแล้วแกก็รู้แล้วว่าเริ่มรู้แล้วว่าถูกหลอกคุณลาตรีก็เลยกลับคำว่าแกไม่รับแล้วแกจะยืนหยัดกับผมพอคุณลาตรีเนี่ยนะครับมายืนหยัดและไม่เซ็นรับสารภาพเท่านั้นแหละ พอวันที่มีการพิจารณาคดีเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ก็นำตัวคุณลาตรีมาด้วยแต่พวกนั้น ได้ประกันตัวกลับประเทศไทยหมดแล้วคุณราตรีก็เลยต้องมาขึ้นศาลกับผมในวันที่1 กุมภาคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยนะนอกจากคดีจราจรเท่านั้นน่ะที่มันจะพิจารณาคดีภายในวันเดียวแล้วจบอันนี้จะเป็นคดีจราจรความผิดเล็กๆน้อยๆแต่อันนี้คดีอาญานะและที่สำคัญเนี่ยมันยัดข้อหาผมกับคุณราตรีเพิ่มนะในวันนั้นน่ะผมกับคุณราตรี เป็นจราชนเป็นสายลับ เข้าไปจารกรรมความลับทางการทหารของเขมร ดูสิครับสายลับเอกชนมันมีอยู่แล้วในโลกเนี่ยถ้าผมเป็นสายลับจริงผมก็ต้องเป็นสายลับของหน่วยงานความมั่นคงของรัฐไทยนะและประเทศไทยนี่ยอมให้เขายัดข้อหาผมได้อย่างไรกับคุณราตรีเนี่ยผมก็เสียหายในฐานะส่วนตัวคือเสียหายคือต้องติดคุกตามการกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรม แต่ประเทศไทยต้องเสียเกียรติภูมินะต่อสายตาชาวโลกว่าประเทศไทยส่งวีระกลาตีเข้าไปเป็นสายลับดูสิแล้วเขาจับได้ซึ่งมันไม่ใช่เลยผมเนี่ยทำงานเนี่ยเปิดเผยเป็นที่รู้จักกับสาธารณชนเขารู้จักผมในขณะที่ผมถูกจับปี53สังคมไทยรู้จักผมดีว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ช่วยราชการต้านภัยคอร์รัปชันครับไม่เคยมีประวัติไปเป็นสายลับหรือไปทำงาน รับใช้หน่วยงานความมั่นคงใดๆทั้งสิ้น ประเทศไทยก็รู้ดีแล้วปล่อยให้เขายัดข้อหาผมได้ยังไงเห็นไหมเนี่ยคุณดูดิความใจดำความอำมหิตโหดเหี้ยมของผู้มีอำนาจไทยในขณะนั้นรัฐบาลไทยในขณะนั้นเนี่ยนะโหดเหี้ยมอำมหิตกับผมถึงขนาดนั้นเนี่ยกับคุณราตรียอมให้เขาเอาเราไปทรมานในคุกทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทั้งคู่ไม่ได้ทำความผิดนะครับไม่ได้ทำความผิดใดๆเลยแต่ปล่อยให้เขายัดข้อหาเขาจะยัดข้อหาอะไร ก็ไม่ปฏิเสธไม่ปกป้องผมกับคุณราตรีเลยเห็นไหม ตอนนั้นเนี่ยคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผบ.ทบ.นะผมเสียใจ อยู่ทุกวันนี้ว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผบ.ทบ.มีอำนาจประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศในเมื่อเขาจับแล้วเขาไม่ปล่อยแล้วตรงนั้นเนี่ยมันมีทหารเขมรแค่1 กองร้อยเท่านั้นนะแล้วกว่าทหารเขาจะส่งกำลังเข้ามาช่วยเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางเป็นชั่วโมงตรงนั้นเรามีกองกำลังบูรพาซึ่งมีทหารเนี่ยเป็นหมื่นคนนะครับกองกำลังบูรพาอยู่ที่สระแก้วมีทั้งเครื่องบินมีทั้งรถถังรถเกราะปืนใหญ่แค่เคลื่อนกำลังไม่กี่นาทีไปจ่อจุดที่เขาจับพวกเราเนี่ยแล้วก็บอกให้ไอ้กองร้อยเนี่ยไอ้ร้อยเอกซัมพรเนี่ยบอกให้ปล่อยพวกเราเนี่ยผมถามว่าเขมรมันจะเอาอะไรมาสู้แต่ไม่ช่วยครับปล่อยให้เขาเอาพวกเราไปพนมเปญเนี่ยผมถึงเสียใจอยู่ทุกวันนี้ว่าเฮ้ยคนไทยทำไมทำกับผมอย่างนี้วะผมไม่เคยทำความชั่วช้าเลวทรามหรือทำผิดกฎหมายอาญาใดๆในประเทศไทยเลยนะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะถูกไอ้พวกนักการเมืองหรือข้าราชการมากล่าวหา นะในความผิดหมิ่นประมาทเพราะผมไปตรวจสอบการทุจริตของเขาทุกคดีนี่มีการพิสูจน์ในศาลผมชนะทั้งหมดครับผมไม่เคยแพ้แม้แต่คดีเดียวก็หมายความว่าประเทศเนี้ยประเทศไทยเนี่ยไอ้พวกที่มันทุจริตโกงกินเนี่ย นะมันอยากเอาผมเข้าคุกจะตาย แต่มันเอาผมเข้าคุกไม่ได้เหตุนี้ใช่ไหมมันจึงไปร่วมมือส่งผมถีบไปให้ฮุนเซนเอาไปขังให้ผมไปเน่าตายในคุกเนี่ยนี่แหละครับเนี่ยนี่คือความจริงทั้งหมด และในการพิจารณาคดีวันที่1 กุมภาพันธ์ 2554 เนี่ยคนไทยรู้ด้วยนะฟังดีๆนะพิจารณาคดีเริ่มพิจารณาคดี 8:30 น.ตัดสินผมตอน 2 ทุ่ม
โอ้โห
วันเดียวเลยจบเลยและพอเริ่มพิจารณาคดีเนี่ยนะครับปรากฏว่าทีมทนายไทยเนี่ยซึ่งนำโดยพี่การุณสายงามนำเอกสารหลักฐานที่ยืนยันว่าบ้านหนองจานเป็นแผ่นดินไทยเนี่ยมีทั้งภาพถ่ายแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแผนที่ UN ทุกอย่างมีหลักฐานยืนยันก่อนหน้านั้นเลยว่าก่อนปี 2543 ที่เขมรมันจะเข้ามายึดเนี่ยเป็นแผ่นดินไทยมีคนไทยอยู่ ปรากฏว่าก่อนที่จะพิจารณาคดีเนี่ยได้เอาไปให้สถานทูตไทยรับรองสถานทูตไทยไม่รับรองให้แม้แต่แผ่นเดียวครับ
โอ้โหบัดซบจริงๆครับเนี่ย
นี่แหละจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้แพ้คดียังไม่จบปรากฏว่าพอเริ่มพิจารณาคดีพี่การุณก็ตะโกนบอกผมว่ามันไม่ยอมรับเอกสารไทยผมก็ถามผ่านล่ามล่ามก็ตอบว่า ผู้พิพากษาก็ตอบว่าเพราะรัฐบาลคุณไม่รับรองดังนั้นเอกสารของคุณจึงไม่สามารถใช้ในนี้ผมบอกทั้งนั้นผมขอทนายไทย ผมขอให้คุณการุณเป็นทนายผม มันบอกว่าประเทศมันไม่ยอมรับอำนาจทนายต่างชาติ ต้องใช้ทนายมันเท่านั้นแต่พอเริ่มพิจารณาคดีรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเวลาที่อัยการมันกล่าวหาว่าผมเนี่ยกับคุณลาตรีผิดนะข้อหา1 2 3 4 4ข้อหา เริ่มตั้งแต่เป็นจราชนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเข้าเขตทหารโดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็มี เครื่องมือในการจารกรรมปรากฏว่าไอ้ทนายสองคนที่ประเทศไทยจ้างมันนั่งเฉยครับ
ไม่คัดค้านเลย
มันไม่แก้ต่างอะไรให้ผมเลยครับ ผมก็หันไปมองมันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่พวกมึงจะชี้แจงเพื่อปกป้องกูอ่ะเฮ้ยมึงเป็นทนายให้กูไม่ใช่เหรอปรากฏมันไม่ทำหน้าที่ครับผมเลยต้องยกมือลุกขึ้นยืนแล้วก็ให้ล่ามแปลเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอว่าความเองแล้วกันในเมื่อทนายผมด่ามันเลย กลางศาลเลยว่าเนี่ยถ้าไอ้ทนายผมมันไม่ทำหน้าที่ผมจะขอทำหน้าที่เองแล้วผมก็เลยต้องว่าความเองดูสิครับแก้ต่างเองเวลาเขากล่าวหามาผมก็โต้เองเลย ดีว่าศาลเขมรเนี่ยมันเป็นระบบไต่สวน มันไม่ใช่ระบบกล่าวหาอย่างเรามันก็จึงให้สิทธิ์ผมเนี่ย ได้เต็มที่ในการที่ผมจะ แก้ข้อกล่าวหาอย่างเช่นเวลามันกล่าวหาผมว่าผมเข้าเขตทหารเนี่ยไปจารกรรม ผมบอกว่าเฮ้ยผมไปเข้าเขตทหารตรงไหนวะผมเพิ่งเดินผ่านทุ่งนาแล้วรู้ไหมครับศาลเขมรมันว่าผมยังไงกฎหมายมันเนี่ย บอกว่าทุ่งนาก็คือกองทัพ มันบ
<laughs> เหี้ย
อกว่านาทุกแปลงในเขมรเนี่ย
เป็นเขตทหารนะ
คือเป็นแหล่งผลิตอาหารเลี้ยงกองทัพดังนั้นจึงเป็นเขตทหารทั้งหมด โอ้โห
<laughs>
ผมเลยบอกเฮ้ยนี่มึงนี่มันหมาป่ากับลูกแกะนี่หว่าหมายความว่าไม่รู้ยังไงมึงก็ผิดเนี่ยคุณเคยเจอศาลแบบนี้ในโลกไหมแม่ผมก็นั่งฟังอยู่เลขาทูตก็อยู่นักข่าวก็นั่งฟังอยู่ลองไปถามนักข่าวที่ไปร่วมฟังในวันนั้นถามดูได้เลยพี่การุณสายงามก็อยู่แล้วอีกเรื่องนึงผมบอกว่าเอ้ยผมขอใช้ล่ามของผมได้ไหมที่เป็นคนเขมรน่ะล่ามที่เป็นผู้หญิงก็เป็นคนเขมรนั่นแหละผมขอให้แปลคู่ได้ไหมเพราะผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมพูดอะไรออกไปเนี่ยไอ้ล่ามของเขาเนี่ยล่ามของศาลเนี่ย
จดด้วยสิ
มันแปลไม่ตรงอ่ะ เข้าใจไหมเวลาผมพูดอย่างมันไปแปลอีกอย่างหนึ่งมันก็เสียผมก็เสียหายเสียเปรียบสิครับ ศาลมันไม่ยอมผมบอกอ้าวก็ล่ามนี่ก็เป็นคนเขมรนะไม่ใช่คนไทยนะก็เป็นคนเขมรนะแล้วก็เป็นล่ามที่ขึ้นทะเบียนกับศาลด้วย ที่สำคัญเป็นล่ามที่ขึ้นทะเบียนกับศาลอยู่แล้วด้วย แต่ผมต้องการล่ามคนนี้ให้มาช่วยแปลอีกคนหนึ่ง มันไม่ยอมในที่สุดแล้วก็รวบรัดตัดความแล้วพิพากษาตอน 2 ทุ่มให้จำคุกผม8 ปีไม่รอลงอาญาจำคุกคุณลาตรี6 ปีไม่รอลงอาญา นี่คือความจริงทั้งหมด ที่เกิดขึ้นกับผมก่อนที่จะมีคำพิพากษาจำคุกผม8 ปีเนี่ย ก่อนหน้านั้น10 วันเนี่ยผมเพิ่งมารู้ตอนหลังนะหลังจากที่ออกจากคุกมาแล้วกลับเมืองไทยผมได้รู้ว่าก่อนที่จะมีคำพิพากษาผมเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2554 นั่นนะฮุนเซนเนี่ยได้ไปเปิดถนนเส้นหนึ่งในกัมพูชาก่อนหน้านั้น10 วัน
ครับ
มีนักข่าวไปถามบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการพิจารณาคดีไอ้หัวเหล็กอ่ะมันเรียกผมไอ้หัวเหล็กเนี่ยมันจะต้องมีความผิดเท่าไหร่ฮุนเซนบอกเนี่ยต้องขังมัน8 ปี เฮ้ยศาลมันก็ตัดสินผม8 ปีจริงๆอ่ะ
ตามนั้นเลยตามที่ฮุนเซนมันพูดเลย
เหมือนมันเขียนคำพิพากษาล่วงหน้าเอ้ยเหมือนมันเขียนคำพิพากษาล่วงหน้าแล้วคุณอย่าลืมนะคนที่เขาเป็นนักกฎหมายนี่เขาจะย่อมรู้ดีนะไม่ว่าเป็นทนายหรืออัยการศาลเนี่ย ไอ้คำพิพากษาเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเขียนเป็นเดือนนะครับ ไอ้นี่มันพิจารณาคดีผมในวันเดียวนะเริ่มตั้งแต่ 8:30 นแล้วมันก็
แล้วตัดสินเลยวันนั้นเลย
คำพิพากษาเลยเนี่ยคุณคิดดูดิมันโอ้โหมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอเขมรมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอมันเขียนคำพิพากษาแต่ภายในวันเดียวเลยพิจารณาคดีเสร็จตอนเย็น เขียนคำพิพากษาเลย พิพากษาเลยครับดูสิครับเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมครับ